ดราม่าซีนมาแล้วค่ะที่ตามกันอยู่ ใครทำแม่เป้ยหลายสื่อเขาก็เริ่มมาลงแล้ว แล้วก็เหมือนจะรู้ด้วยว่า เป็นใครนิสัยไม่ดีแถมเขาบอกใบว่าน่าจะเป็นดาราชายด้วยอะได้ที่ต้องส่องแล้วนะคะ ว่าละครเรื่องใหม่ของชีเจนนี่เนี่ยมีดาราชายเป็นใครบ้าง คราวนี้ก็ย้อนกันนิดนึงที่แม่เป้ยปานวาดร้องห่มร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์ไปกอดพี่เอสุภชัยใช่ไหม คราวนี้ค่ะเขาก็เลยมีคนมาขยายความนะ ไปส่งไปสืบมาบอกว่าจริงๆแล้ว ละครที่เจนนี่เป็นผู้จัดร่วมกับไฮโซอีกคนหนึ่งเนี่ยแม่เป้ยเนี่ยเขาเล่นไปแล้วด้วยนะ เปิดกองถ่ายทำไปแล้ว ต้องเล่นประมาณ สามถึงสี่ คิว คราวนี้เขาก็ไปสืบมาว่าเอ๊ะ ในกองละครเนี่ยเขาบอกยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยที่เห็นแม่เป้ยเล่นไม่เยอะไม่แยะเนี่ยเพราะว่าเป็นนักแสดงรับเชิญเท่านั้นนะคะ ตอนแรกเขาก็เลยบอกว่าอุ้ยมีคิวไม่เยอะหรอก สามสี่ คิวเท่านั้นเอง แม่เป้ยก็มาเล่นตามคิวตามเวลามืออาชีพสุดๆ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่อยู่ๆ ก็ต้องหยุดชะงักระหว่างถ่ายทำค่ะ เพราะว่ามีการบอกว่าให้เล่น love scene เพิ่มนั่นเองนะ ไม่งั้นก็จะเปลี่ยนตัว คราวนี้แม่เป้ยก็บอกว่าโอ๊ยพูดพูดจาอย่างนี้ได้ไงไม่ให้เกียรติกันเลย ไม่เห็นตอนชวนมาเล่นเลยมาเกาะขอบโต๊ะอะไรแบบนี้ แต่พออยู่ๆจะให้เพิ่มบทแล้วแม่เป้ยบอกว่ามันไม่ได้ ก็เงียบกันไปซะอย่างนั้นนะคะ ซึ่งแม่เป้ยเนี่ยอยู่ในวงการมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่ใช่เด็กใหม่จะได้มาอยู่ๆมาบังคับให้เล่นนั่นเล่นนี่ไม่งั้นจะตัดทิ้งเน่ทำไปได้นะ ซึ่งคำว่าเปลี่ยนตัวเนี่ยแม่เป้ยจะเลยถามกลับไปว่า สรุปจะเปลี่ยนไหมจะเอายังไง คือมันก็ถ่ายมาเกือบจะจบแล้วเหลือซีนสุดท้ายเท่านั้นเอง ซึ่งทางผู้กำกับทีมงานผู้จัดนะคะ ก็บอกว่า เงียบไปบอกเดี๋ยวไปปรึกษากันก่อนแล้วก็เงียบๆไป ซึ่งตัวเองก็บอกว่าเครียดถามไปแล้วไม่มีคำตอบ เครียดมาเกือบอาทิตย์หนึ่งน่ะ พอมาเจองานที่ต้องเจอสื่อก็เลยระเบิดตุ้มเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถามว่าทำไมอยู่ๆมาระเบิดตุ้มวันนั้น เพราะแม่เป้ยบอกว่า มีดาราคนหนึ่งเดินเข้ามาถามเธอว่า อ้าวได้ข่าวว่าถูกเอาออกจากละครแล้วนี่ แม่เป้ยก็ช็อกจ้า เป็นใครใครจะไม่ช็อก อยู่ๆไม่ให้คำตอบเราว่าสรุปต้องไปถ่ายต้องไปเล่นต่อไหม แต่ไปบอกดาราอีกคนนึง ซึ่งมันก็บังเอิญบังเอิญนะ ดาราผู้หญิงที่เดินเข้ามาถามเนี่ย บอกว่าเขาทาบทามหนูมาเองค่ะแม่ บอกว่าจะให้หนูไปเล่นแทนแม่ แต่หนูยังไม่ได้ตอบรับอะไรนะโอ้โหมันแรงตรงนี้ เจอเข้ากับตัวเลย แม่เป้ยก็เลยแบบปึงปังปึงปังอย่างที่เห็นนะคะ แต่ที่พีคไปกว่านั้นนอกจากเรื่องของดาราหญิงที่เกือบจะถูกทับทามให้แสดงแทนเข้ามาทักแล้ว ก็คือเรื่องข่าวลือที่บอกว่าเหตุผลที่ไม่ให้เป้ยเล่นต่อ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะลือมาจากนักแสดงชายอีกคนหนึ่งเออ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ซึ่งกระแสที่ออกมาที่ทำให้เป้ยควันออกหู ก็คือบอกว่าเป้ยไม่มีความรับผิดชอบเป้ยเรื่องเยอะนู่นนี่นั่น ซึ่งเขาก็ งงกันทั้งวงการเพราะว่าเป็นผู้ชายไม่ควรมาเมาลับหลังผู้หญิงแบบนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีตัวละครเพิ่มขึ้นมาแล้วก็คือหนึ่งนักแสดงหญิงตัวย่ออลขอนอว้ายคุณมาจะเป็นอุ้มเอิมอะไรหรือเปล่าอันนี้แอดก็ไม่รู้แต่แบบอลขอนออุ้ยมันตรงเป๊ะเลยทีเดียวส่วนดาราชายอีกคนที่ปล่อยข่าวลือ ถึงเหตุผลที่แม่เป้ยโดนตัดก็เป็นใครไม่รู้ก็ช่วยกันหาคำตอบหน่อยแต่ที่แน่ๆแม่เป้ยก็คือไม่ปลื้มเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงก็ต้องรอติดตามว่าจะยังไงกันต่อไปสำหรับเคสนี้นะจ๊ะดูเป็นความชุลมุนวุ่นวายของวงการบันเทิงจริงๆหรือผลสุดท้ายแล้วจะแค่โปรโมทละครหรือเปล่านะมันยังไงกันแน่ดราม่าซีนก็งงๆนะคะ